ทุกเฟรมภาพ ไม่ได้เล่าเพียงสิ่งที่ตาเห็น แต่ซ่อนพลังของอารมณ์ และความรู้สึกเอาไว้ และสิ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องราวให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คือพลังของสี Color Grading ที่ถูกปรับอย่างพิถีพิถัน จะเปลี่ยนภาพธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำ เติมพลัง เติมอารมณ์ และผลักดันให้ทุกฉากทรงพลังยิ่งกว่าเดิม มาร่วมสร้างสรรค์เรื่องราวของคุณไปกับเรา เพราะสีที่แท้จริงเติมพลังให้ทุกเรื่องราว